มานั่งกับพ่อมาลูกมา
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วลูกไม่รู้เป็นยังไงลูกเขยเราออกไปทำศึกไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
คิดว่า
ไหนหัวหน้าคณะบอกเล่นนิดเดียววะ
คิดว่า เขาดี
ใครใครหัวหน้าคณะคะ วันนี้ไม่มีชื่อค่ะใช้ชื่อรวม
เล่นสามฉากไง
โดนหลอกห้าฉากแล้วเลย
โดนหลอกละ
หนูออกทุกฉาก
ขอประทานอภัยพระเจ้าฝ่าบาท เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็กระหม่อมกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างชนะไหมลูก
ได้ตัวกลับมาด้วย
ได้ตัวกลับมาด้วย
แล้วแล้วตัวตัวผู้ร้ายที่เจ้าจับมานะอยู่ที่ไหนเอาขึ้นเฝ้าพ่อเลย
คือจริงๆก็กระหม่อมจะฆ่าเสือก็ได้แต่เกรงว่า เป็นเชื้อสายเดียวกับเสด็จพ่อเก้ากระหม่อมก็ได้ใช้ขันพิเศษที่ติดตัวมาตักเอาศัตรูใส่เข้าในขันเสด็จพ่ออยากเห็นหน้าพระเจ้าค่ะ
อยากอยาก
เสด็จพ่ออยากเห็นเผื่อลูกจะได้เข้า
เข้าไปไหนเลยคะ
ลูกไม่ไหวแล้วที่จะแตก
ถ้างั้นพ่ออยากเห็นหน้าเอาตัวมันออกมา
ถ้างั้นเสด็จพ่อคอยตั้งตาดูนะพระเจ้าค่ะ สาธุ พูดจริงเหรอรู้ แล้วน้อง พี่จะรู้ไหมเราเป็นคู่มั่นน้องพี่ขอ
มันออกไม่ได้อีกแล้ว
มึงออกไม่ได้ใช่ไหมมีภาพตัวนี้
โอ้ยลงทุนลงทุนโอ้ยลงทุนมาก โอ้ยตายตายตาย
จะตีเลยครับ
โอ้ยพี่พี่ลือ
แค่นี้ก็ระบมแย่แล้ว
พี่ลือครับคอพี่โดนอะไรมา
โดนตีอะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น ผมเชื่อว่าอายุนี่ไม่เป็นอุปสรรค
ไม่ได้ ไม่ ไม่กลับใช่ไหม
อนามัยอยู่ไหนเนี่ย
เอานะทุกคน
กลับมานี่
ไม่ไป
แป๊บหนึ่งนะพี่คะ
ไม่ไปอ่ะ
ขอขอเคลียร์กับหมา
เอาเคลียร์เลย
ไม่ไปอ่ะ
ป้าป้า
สงสารจัง
นี่แก่ปานนี้แล้วยังมายุ่งกับสาวหนุ่มให้อีก รุ่นเนี้ย ไปนั่งตำหมากไป มันตีเมียผมได้ยังไงเนี่ย
ฉันเป็นคนดูแลมันมาฮะในระหว่างที่พวกคุณน่ะไปตะเวนมีเมียอีกกี่คนเคยทิ้งไหมเคยดูดำดูดีไหมมีคู่มันบ้างไหมเมื่อก่อนแต่กี้ว่า
นี่นี่เก็บกดอะไรมาเนี่ยป้าผัวที่บ้านเนี่ยเขาไม่ให้พูดหรือไง
ผัวอีกแล้ว ผัวอีกแล้ว
เดี๋ยวเท่าเท่ามันหนีแล้วแกก็อยู่คนแก
ไม่ได้หนีใครมานั่งตรงไฟเนี่ย
มึงลืมรสชาติกูแล้วเหรอ
มันนั่งพี่พี่เขาจงตรงไอ้เนี่ยพระอาทิตย์มา
ย้ายไฟไปเลย มึงมานี่ กูสั่งได้คนชายผัวกู เออ
มึงนี่แดกหมดทั้งโรง
ไป มานี่ อีหมี
จินดาจินดา
อี มานี่ ตัดสินเลยไหมครับพระองค์
บอกมีฝีมือวะ
ไหนบอกให้มาช่วยไหนทำไม
สองตัวนี้
เต็ม
เฮ้ย
เจ้าบุคคลรูปหล่อ หน้าตาดี เจ้านามใด
ในนามข้าหม่อมฉันให้นามว่าศรีวิชัย
ศรีวิชัย นี่เจ้าคิดการใดถึงได้ร่วมก่อการกบฏต่อฉัน
เออพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านพูดผิดพูดใหม่ได้คำว่ากบฏคงไม่ใช่ก้าหม่อมฉันหรอกคงเป็นพวกพระองค์ท่านจะมากกว่า
ใคร
เอาเอาไอเด็กคนนี้
ไอ้การ
ใครเป็นคนเสี้ยมสอนมึงเนี่ย
ไม่ผิดหรอกลูก
พ่อพันปีเลยคะ
เออ
หรออะไรเลยพันปีเลยเหรอพ่อพันปีทั้งสองพระองค์ หม่อมฉันคิดว่า ลำพังพ่อหนุ่มน้อยคนนี้น่ะ จะคิดอ่านมาทำการกลศึกคงเป็นไปไม่ได้ นอกจาก
แก
อีแก่อีกแล้ว
อยู่มาว่าคนอื่นก็โง่ไม่ดูตัวเองบ้างเลย
คุณคะคงจะโดนไอ้สิงหราชมันปั่นหัวมาสิถึงมาบอกว่าพวกฉันกบฏ ฟังฉันนะคะไอ้สิงหราชมันจะเอาหลานมันเองทำเป็นเมีย มันเป็นคนกบฏวังหลวง
ใช่
หากไม่ได้ฉันช่วยเอาไว้ป่านนี้เจ้ากับอีป้าแก่ๆเนี่ยก็ตายไปแล้ว
ฉัน
ไม่เห็นสีขออภัยเป็นครับพระพันปี ไอ้สิงหราชเองจัดการเลยครับ
ยังไงล่ะ
น้องเขียอะไรอ่ะ
ไหนว่าเขากบฏไง มึงเองนะสิที่กบฏพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะก้ามฉัน รู้เท่าไม่ถึงการได้ถูกโกหกและลวงหลอกหาว่าพระองค์ท่านนั้นกบฏ ให้ก้ามฉันได้มาช่วยก้ามฉัน ขอสมาทานโทษด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
หมายความว่าที่ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ใช่ใช่ไหมคะเขาเขาไม่รู้
ขอชีวิตก้ามฉันด้วยนะพระเจ้าค่ะ
คบคนผิดคิดจนตัวตาย โทษของเจ้าคือประหารชีวิต
เออ
โอ้ย ขอเดชะพระสองพันปี
ป้านี่ยุ่งจังเลย
เออ
จะยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่น่าช่วยเลยเดี๋ยวจะตบเดี๋ยวตบชิดพระองค์เพคะ
ผมมีเมียอะไรป้า
เออหม่อมฉันน่ะนับตั้งแต่ช่วยเหลือพระธิดาชื่ออารมณ์มาไม่เคยจะขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย
แล้วจะขออะไร
เป็นคนมีมนุษยธรรมพอในเมื่อเด็กคนเนี้ย เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องมาก่อนถือซะว่าสิ่งที่หม่อมฉันขอ เอ่อโปรดประทานเถอะเพคะอยากจะขอให้ไว้ชีวิตเขาซะโน่นไอตัวผิดมันนั่งเป็นหมาหงอยอยู่นู่นเพคะ
ในเมื่อขอชีวิตของศรีวิชัย
เพคะ
ไม่ให้ฆ่า ไม่ให้ประหารชีวิต
เออเพคะ
วันนี้ งดการประหารพรุ่งนี้มาฟังคำสั่งการตัดสินไป
ไปเดี๋ยวฉันพาไปเอง
ไอ้ต้อง ใครก็ได้ไปลากตัวไอ้สิงหราชมาใกล้ๆหน่อย